เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้จากคนที่มีประสบการณ์โดยตรง รวมทั้งวิธีการหาทางออก ซึ่งผลิตภัณฑ์ของบิมเนี่ยแหละจะช่วยได้ครับอ่ะไปฟังกันครับ เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศจนต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะฉันไม่ได้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจ
อืม อ๋อมันจะติด อืม
แม้กระทั่งตอนทำกับข้าว ทำกับข้าวไปก็จามไป
โอ้โห เจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกอะ
ตอนนั้นคือแทบจะต้องปิดไม่ให้มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่ามันช่วยได้
เพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่าดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีกสองเม็ดวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่สองที่สามนี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม
ตั้งแต่ตอนแปดขวบน่าจะจมูกจะไหลตลอด แล้วก็คันจมูก
นะครับแพ้น้ำหอม
ใช่ครับ คันจมูกตลอด
แพ้ฝุ่นอีก
ครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่น จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก มันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เออเหมือนเหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมฮะ
นั่งนั่ง ใช่ เพราะว่าพอหายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมดตอนที่ผมทดลองทานผลิตภัณฑ์นะครับผมหยุดทานผลิตภัณฑ์ภูมิแพ้ของผมเองทุกอย่าง
ครับอะไร ครับ
นะฮะห้าวันปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มขึ้นเลยอัตโนมัตินอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรกสี่เม็ดอ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับอืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ยผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะตอนเนี้ยผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้
นี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
ไปต่างประเทศทุกเดือนนะครับก็มีทั้งแถบยุโรปเอเชีย
ครับ
ด้วยความที่ผมจะต้องเจออากาศที่มันเปลี่ยนแปลง แบบต่างกันมากเนี่ยทำให้ภูมิแพ้ซึ่งผมก็เป็นมานานแล้วเนี่ยมันจะกำเริบจามมีน้ำมูกใสๆแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ถ้าหนักกว่านั้นก็คือจะเจ็บคอ จะตามมาด้วยอาการทอนซิลอักเสบอะครับ
เจ็บ ครับ
เป็นมาตั้งแต่เริ่มทำงานนี้
กี่ปีแล้วขออนุญาตถามกี่ปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วโอ้โห
ก็เลยใช้วิธีกินยาแก้แพ้
ครับ
ตอนนั้นนะกินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเลย
ทานกี่ปีครับ
ก็ประมาณนั้นนะฮะสิบกว่าปี
เออคุณหมอว่าไงฮะ
คุณหมอที่เวชศาสตร์การบินก็บอกว่าผมมีทอนซิลที่ค่อนข้างไวผิดปกติ
อืม
คือพอมี อากาศที่ผิดปกติหรือไปอยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่เยอะๆจะทำให้การอักเสบมันมาได้ง่ายทีนี้ผมก็
อืม ครับ อืม
เข้าไปดูในเว็บไซต์
อ้าว
ก่อนที่จะทานอะไรผมจะต้องศึกษาก่อนว่า
อืม
มันดีจริงหรือเปล่าปลอดภัยจริงหรือเปล่าก็พบว่า
อืม ที่เข้าไปดู
เออมันมีผลงานวิจัยรองรับมันก็ไม่
ไม่เสียหายอะไร
ไม่เสียหายเลยที่จะลอง
อ่ากินครั้งแรกกี่แคปซูลครับ
สองแคปซูลครับเท่าที่สังเกตได้ก็คือ
สองแคปซูล
พอเริ่มรู้สึกคันๆจมูกจะเป็นหวัดอะไรเงี้ย
เออทานเลย
มันก็จะไม่ค่อยเป็นหนักเหมือนช่วงแรกๆแล้วก็พอกินไปได้สักเดือนกว่าๆก็เริ่มรู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะครับ
เออ อืม แข็งแรงขึ้น
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับโดยเพิ่มถึงสองเท่า ในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล เมื่อ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการ ภูมิแพ้อากาศ อาการเหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
นี่เขาเรียกเลย